สวัสดีครับ มาต่อระบบสะสมแต้ม EP ที่ 22 ครับ ใน EP ที่ 22 ครับ ผมจะพาทำตอนที่ 7 ครับ สร้างคอลัมน์เก็บแต้มทั้งหมดที่มีในตารางสมาชิกสำหรับคนที่ได้ตัวโปรเจกต์ไปแล้วนะครับ หรือว่าตัว source code ไปแล้วนะครับผม Database ที่เราใช้งาน จะชื่อว่า project_std_shop และต่อมาครับตารางที่ใช้ในการเก็บข้อมูลสมาชิกครับ ชื่อว่า tbl_member ครับนี่ครับ คลิกเข้าไปครับ ใน tbl_member นะครับ ก็จะมีคอลัมน์ทั้งหมด 8 คอลัมน์ด้วยกันนะครับ เราจะเพิ่มคอลัมน์ที่ 9 เข้ามา เพื่อไว้เก็บแต้มหรือว่าคะแนนที่ได้นะครับ จากการที่เรามีการซื้อสินค้าเข้ามานะครับผมเราจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคอลัมน์ครับ ต่อจากคอลัมน์ที่ชื่อว่า date save นะครับนี่ครับ add one column after date save go ได้เลยครับgo ตรงนี้นะครับเราก็ตั้งชื่อว่า my_point นะครับ เก็บเป็นรูปแบบของ int ก็คือตัวเลขจำนวนเต็มใส่เผื่อไว้ครับ 11 ไปเลยนะครับ แล้วก็ตรง default ครับ คลิกเลือก add define ตรงนี้ จากนั้นนะครับ มันขึ้นช่องให้มาช่องหนึ่งใช่ไหมครับ เราก็ใส่เลข0เข้าไป เหตุผลที่ต้องใส่เลข0เข้าไปเป็นเพราะว่าคอลัมน์นี้ครับ เมื่อตอนที่เรามีการสมัครสมาชิกเข้ามา และยังไม่มีการซื้อสินค้านะครับ คอลัมน์นี้จะยังไม่มีค่านะครับ หรือว่ายังไม่มี value เพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนด value ครับ ให้มันเป็น0ไว้ก่อนนะครับ ผมให้มันเป็น0ไว้ก่อนนะครับผมต่อมาครับ คอมเมนต์ครับอาจจะคอมเมนต์ว่าเก็บแต้มที่มี เก็บแต้มที่ได้นะครับ หรือว่าเก็บแต้มจากการซื้อสินค้านะครับ แล้วก็จากนั้นเซฟครับพอเซฟเสร็จแล้วครับ ขึ้นแบบนี้นะครับเราก็คลิกดูที่ structure อีกทีหนึ่ง ใน structure ครับ คอลัมน์ที่ 9 ชื่อว่า my_point เป็น int ขนาด 11 นะครับ แล้วก็ add default เป็นเลข0 คอมเมนต์ว่าเก็บแต้มที่มีนะครับ เมื่อเรา add define เป็น 0 แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ คลิก browse ดูครับbrowse ตรงนี้ครับ คลิก browse เสร็จแล้วครับ เราลองเลื่อนไปดูที่คอลัมน์ my_point เห็นไหมครับ สมาชิกที่มีตอนนี้นะครับใน database หรือว่าในตารางก้อนนี้ ในคอลัมน์ my_point ก็จะขึ้นเป็นเลข 0 ให้ทุกคน นะครับขึ้นเป็นเลข0ให้ทุกคนนะครับเหตุผลที่ต้องใส่เลข0ไว้ก่อนเป็นเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์บางเวอร์ชันครับมันไม่ยอมให้เป็นค่าว่าง นะครับเราก็เลยต้องกำหนดค่าให้มันก่อนนะครับผมถึงจะยังไม่มีแต้มก็ให้เป็นเลข0ไปก่อนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยครับการสร้าง คอลัมน์ นะครับสำหรับเก็บแต้มทั้งหมดที่มีในตารางสมาชิกนะครับต่อไปครับตอนที่8นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ